การการพูดคุยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สั้นๆอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไปด้วยดีเป็นไปด้วยดี
เป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะ
ครับ เดี๋ยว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 ทางสงฆ์เขาก็จะจัดการ
ค่ะ
เรื่องนี้โดยเร็ว
ค่ะ
น่าจะไปแนวทางที่ดีนะเพราะว่าเพราะว่ามีการพูดคุยกันชัดเจน
ค่ะ
อีกรูปหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเจ้าคุณประดิษฐ์วัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีหลังจากที่ท่านลาสิกขาไปแล้วปรากฏว่า คลิปออกมาอีกแล้วคุณผู้ชมและคราวนี้เป็นคลิปพระทาครีม
อุ๊ย ๆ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 
เฮ้ยคลิปนี้เลยเห็นแล้วตกใจอ่ะ
คือ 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 คือไม่ใช่เฉพาะขานะคะ แกน่าจะทาเยอะอยู่นะ <chuckles>
ใช่แล้วสังเกตดีๆนะคุณผู้ชมคือตรงเนี้ยมันคือมุมโต๊ะเครื่องแป้งน่าจะเป็นของผู้หญิงหรือเปล่าพี่ปุ้ย
เออ
เพราะจะเห็นว่ามีตุ๊กตาคือสีกากอล์ฟอ่ะเขาขายพวกอาร์ตทอยอะค่ะ
อา ๆ ๆลาบาบุ้งบาบู้เนี่ย
มันก็จะมีมุมอาร์ตทอยของเขาอยู่ตรงนั้นเขาสะสมแล้วก็วางเรียงเต็มไปหมดเลยแล้วในภาพคือยังนุ่งสบงอยู่เลยทรงสบงอยู่ครึ่งตัวแล้วลักษณะคือทาครีมอยู่บริเวณขาอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งซึ่งก็ภาพค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเป็นอดีตเจ้าคุณประดิษฐ์นะคะเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีซึ่งท่านก็สึกไปแล้วล่ะสรุปก็คือเป็นอดีตไปแล้วในขณะเดียวกันก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากที่อดีตเจ้าคุณประดิษฐ์ท่านสึกไปนะคะเห็นบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเห็น
อืม
ว่าเหมือนกับท่านกลับเข้ามาเก็บของคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าทางเข้าวัดพระพุทธฉายช่วงเวลาประมาณก่อนตีหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
จับภาพรถต้องสงสัยเป็นเก๋งสีดำๆลักษณะคล้ายกับรถที่ชาวบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราบอกเนี่ยแหละรถของอดีตเจ้าคุณประดิษฐ์ขับเข้ามาภายในวัดพระพุทธฉายซึ่งเห็นบอกว่าน่าจะเป็นจังหวะที่อดีตเจ้าอาวาสกลับเข้ามาที่วัดเพื่อมาขนของจากนั้นก็น่าจะไปที่บ้านโยมที่เคยอุปถากอยู่นะคะฟังเสียงชาวบ้านค่ะ
ว่าเห็นกันตอนกี่โมงอ่ะ
ว่าประมาณตีสอง
ตอนตีสองเข้ามาเข้าไปถึงในวัดเลยเหรอฮะ
เขาเห็นเขามามาบ้านโยม มามาบ้านเจ้าของมา
มาบ้านใครนะ
บ้านเจ้าของบ้านเจ้าของ
อ๋อบ้านเจ๊คอง
เขาคุยกันนะ
อ๋อ ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันปิดถูกไหม
เขาชอบเป็นข่าวเขาไม่ค่อยชอบแต่ว่านี้เงินถังมีเจ้าก็คือเงินหายหมดเลยเงิน
อืม
รู้จิตดาเงินหายหมด
อืม
บ้านเห็นไงก็เลยมาเล่าต่อกันว่าเรื่องราวเนี่ยท่านอาจจะเข้ามาเก็บของหรือไม่อย่างไรส่วนเรื่องของการขยายวงเกี่ยวกับข่าวฉาวในวงการสงฆ์ยังไม่จบแค่นี้เพราะวันนี้เนี่ยมีรายงานว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะท่านเดินทางเข้าไปพบสมเด็จพระพุทธาจารย์ซึ่งเป็นสมเด็จพระราชาคณะฝ่ายมหานิกายที่วัดไตรมิตรคุณผู้ชมซึ่งน่าจะไปคุยกันเกี่ยวกับแนวทางแก้ปัญหาสงฆ์เพราะว่าเป็นสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่หลายรูปค่ะที่มีข่าวข่าวเรื่องของกระทำผิดทางวินัยสงฆ์อย่างร้ายแรงแล้วไปเชื่อมโยงกับสีกากอล์ฟนอกจากนี้อาจจะต้องประสานเชิญตัวพระชั้นผู้ใหญ่รูปต่างๆที่กระทำผิดปาราชิก จากการที่ไปเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟเนี่ยเพราะว่าอยู่ในความปกครองของฝ่ายมหานิกายเข้ามาคุยเพราะตอนนี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความเลยนะพี่ปุ้ย
ค่ะ อ๋อ
มันเท่ากับว่าตัวสีกากอล์ฟเองเขาก็ยังไม่มีคดีอะไรแต่ยังไงเดี๋ยวตำรวจต้องเรียกเขามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เห็นบิ๊กเต่าบอกว่าให้เวลาท่านตั้งสติก่อนเออแต่อาจจะยังช็อกอยู่แล้วสักพักก็ขอความร่วมมือในการให้ข้อมูลด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
ล่าสุดเห็นบอกว่าบิ๊กเต่าเดินทางมาถึงที่วัดแล้วเรียบร้อยนะคะ
คือช่วงนี้เวลาใครเห็นบิ๊กเต่ากลัวว่าจะไปสึกพระท่านบิ๊กเต่าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ท่านมาถึงเพื่อที่จะไปพูดคุยกับทางฝั่งของพระชั้นผู้ใหญ่หลังจากนี้คงจะตามกันต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเงินรวมถึงข้อมูลจากพระชั้นผู้ใหญ่ที่อ่ะโอเคท่านลาสิกขาไปแล้วก็เป็นส่วนที่ท่านอาจจะต้องกลับมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
อืมการการพูดคุยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สั้นๆอุ้ยโดนว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไปด้วยดีเป็นไปด้วยดี
เป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะจะมีโอกาสเรียกพระชั้นผู้ใหญ่ที่ที่อย่างที่เราต้องการมามาพูดคุยหรืออะไรอย่างนี้
ครับ เอ่อ เป็นไปด้วยดีเป็นไปด้วยดี
ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยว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 ทางสงฆ์เขาก็จะจัดการ
ค่ะ
เรื่องนี้โดยเร็ว
ค่ะ
โอเคนะ
อืม
ครับ
ขอบคุณนะคะจะมีเรียกเข้ามาเพิ่มด้วยไหมคะก็เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวพี่จะเข้าไปคุยด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้นะ
ค่ะ
ดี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 
เป็นทิศทางที่ดี
ก็ก็ดีก็เป็นประโยชน์
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะน่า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 จะ
ที่น่าจะแก้ไขได้เพิ่มเติมไหมครับ
น่าจะไปแนวทางที่ดีนะเพราะว่าเพราะว่ามีการพูดคุยกันชัดเจน
ค่ะ ค่ะแต่เดี๋ยวกลับไปก็คือจะไปไปพบกับทางผู้ช่วยที่ที่ท่านเดินทางมาวันนี้ รถนะครับ รอเรารอได้ได้ค่ะ มันกลางถนนแล้วอ่ะทุกคน โอเคขอบคุณค่ะพี่เต่าค่ะแต่เดี๋ยวที่บชกให้ให้อีกรอบหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
นี่ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวขอคุยก่อน
ได้ค่ะพี่เต่า ค่ะค่ะพี่เต่าขอบคุณค่ะ
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหนาวๆร้อนๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ